เสือใต้เฟอะฟะโดนปรับแพ้ฟาวล์เพราะส่งผู้เล่นลงสนาม สิบสอง คน สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่ในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่ฟังดูแล้วแปลกประหลาดกันหน่อยนะครับ แต่คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกส่งผู้เล่นลงสนาม สิบสอง คน และจากเหตุการณ์นี้บาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะถูกทางบุนเดสลีกาลงโทษปรับแพ้และตัดแต้ม หลังจากพวกเขามีนักเตะในสนามถึง สิบสอง คน ในช่วงท้ายเกมที่บุกไปเอาชนะไฟบวก สี่ต่อหนึ่ง เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบห้า ขณะที่สกอร์ยังเป็น สามต่อหนึ่ง บาเยิร์นส่งมาเซล ซาบิเซอร์ กับนิคลัสเชียเล่ ลงมาเล่นแทนโกลองแตงโตลิโซและคิงลี่โคมอง หลังจากการเปลี่ยนตัวครับ ปรากฏว่ามีเพียงแค่โตลิโซคนเดียวเท่านั้นที่เดินออกจากสนาม ในขณะที่คิงลี่โคมองยังคงเล่นต่อเนื่อง ทำให้บาเยิร์นมิวนิกมีผู้เล่นอยู่ในสนาม สิบสอง คน เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ด วินาที จากนั้นนะครับทางเจ้าบ้านฝ่ายบวกจึงเริ่มทำการประท้วง และผู้ตัดสินต้องหยุดเกมนี้กว่า ห้า นาที ก่อนจะกลับมาเตะกันใหม่ และมีช่วงทดเวลาบาดเจ็บถึง แปด นาที ผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับได้รายงานเรื่องดังกล่าวให้กับทางบุนเดสลีกาตัดสินใจแล้ว และฝ่ายบวกเองก็มีเวลาถึงวันจันทร์ที่จะขออุทธรณ์เพื่อทำการลงโทษในครั้งนี้ ซึ่งสปอร์ตบิลสื่อชั้นนำของเยอรมันก็ได้เปิดเผยว่าบาเยิร์นเองมีโอกาสจะโดนปรับแพ้ฟาวล์ในเกมนี้และถูกตัดแต้มด้วย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่วงการฟุตบอลเยอรมันมีเรื่องแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้น เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ก็ได้มีเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลเยอรมันด้วยเช่นกัน เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่วอล์ฟบวกทีมดังแห่งบุนเดสลีกาถูกปรับตกรอบในฟุตบอลถ้วยเดฟเบโพคาว หลังจากเปลี่ยนตัวสำรองในเกมการแข่งขันเกินโควต้าที่กำหนดเอาไว้ เกมนั้นนะครับเป็นเกมรอบแรกเป็นเกมที่หมาป่าเมืองเบียร์บุกไปเอาชนะพรอยเซนมูนสเตอร์ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อทีมเยือนนะครับเปลี่ยนตัวสำรองถึง หก คน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทางมาร์คฟันบอมเมลกุนซือของวอล์ฟบวกเข้าใจว่าทีมสามารถเปลี่ยนตัวได้เพิ่มอีกหนึ่งคนในช่วงต่อเวลาพิเศษเหมือนกับกฎของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่อย่างไรก็ตามนะครับกฎนี้ไม่ได้ถูกใช้ในการแข่งขันเดฟเบโพคาว นั่นเลยทำให้สมาคมฟุตบอลเยอรมนียืนยันปรับวอล์ฟบวกตกรอบ โดยปรับให้พรอยเซนมูนสเตอร์เป็นฝ่ายชนะไป สองต่อศูนย์ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวอล์ฟบวกทำให้ถูกคาดการณ์ว่าเกมคู่ฝ่ายบวกกับบาเยิร์นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางบาเยิร์นน่าจะถูกปรับแพ้เช่นกัน เพราะว่าทำผิดกฎนั่นเอง นับว่าเป็นความประมาทของทัพเสือใต้เองจริงๆครับสำหรับเกมนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเหตุการณ์นี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเสือใต้เฟอร์ฟะโดนปรับแพ้ เพราะส่งผู้เล่นลงสนาม สิบสอง คน วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ